ทีนี้ท่านถ้าท่านถูก ชาวต่างประเทศถามว่า สรุปเป็นใจความให้สั้นที่สุด แล้วพุทธศาสนา สอนว่าอย่างไร อย่างนี้เราตอบได้โดยพระพุทธภาษิต ของพระพุทธเจ้าเอง คือท่านสอนด้วยประโยคสั้นๆประโยคเดียวว่า สิ่งทั้งปวงอันใครๆไม่พึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เป็น พระพุทธภาษิตของพระองค์เองตรัสไว้อย่างนี้เราไม่ต้องเสียเวลามาตั้ง การค้นคว้า เพราะได้มีตรัสไว้อย่างนี้ชัดเจนแล้ว พระบรรดาคำสอนทั้งหมดที่ว่ามีมากมายตั้งสี่หมื่น แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั่น สรุปให้เหลือเพียงประโยคเดียวสั้นๆก็คือว่าสิ่งทั้งปวงยึดมั่นไม่ได้ ให้รู้ว่าถ้าไปยึดมั่นแล้วเป็นทุกข์ ให้รู้ว่าเมื่อปฏิบัติเพื่อความไม่ยึดมั่นแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็เรียกว่ารู้หมด พระพุทธวจนะทั้ง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ หรือว่าถ้าได้ปฏิบัติอย่างนี้แล้วคือปฏิบัติหมดทุกขั้นทุกตอน คนขาดศีลก็ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเข้า ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยความรักความเกลียดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วขาดศีลไม่ได้ คนจิตฟุ้งซ่านไม่เป็นสมาธิก็เพราะไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้า คนไม่มีปัญญา ก็เพราะนั่นคือความโง่ไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้า เมื่อปฏิบัติเป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นมรรคผลขึ้นมาทันทีและเป็นนิพพานในที่สุด พระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ไม่ยึดมั่นโดยเด็ดขาด พระธรรมก็คือคำสอนและการปฏิบัติและผลของการปฏิบัติเรื่องความไม่ยึดมั่น พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความไม่ยึดมั่น อยู่กำลังปฏิบัติอยู่ก็มีปฏิบัติเสร็จแล้วก็มีนี่เรียกว่าพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้ไปทูลถามพระพุทธองค์ว่าพระพุทธวจนะทั้งหมดสรุปให้สั้นเหลือเพียงประโยคเดียวได้หรือไม่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าได้แล้วก็ท่านตรัสไว้ดังนี้ว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พระบาลีจูลตัณหาสังขยสูตร พระไตรปิฎกเล่มสิบสองหน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบ